สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พูดแล้วหลังพี่เขยถูกโยงมีบ้านเล็ก มารีน่าน้องสาวมาร์กี้พูดแล้ว หลังชาวเน็ตแห่โยงป๊อกสามีพี่สาวมีบ้านเล็ก มารีน่า บาเรนสเอกาน้องสาวมาร์กี้พูดแล้วหลังชาวเน็ตแห่โยง ป๊อกสามีพี่สาวมีบ้านเล็ก งานนี้ชัดเจนนะจบแยก จากกรณีที่แจ็คกรีนออกมาเผยว่าสามีดาราดังดีกรีนางเอก แอบเมียไปคั่วสาวน้อย ผู้เพียบพร้อม หลงรักแบบหัวปักหัวปำส่งคนขับรถไปตามรับตามส่ง คำใบ้คือสามีของดาราดังคนนี้หล่อมาก ผู้ชื่อปั๊บรู้เลยทันที ส่วนบ้านเล็กสวยปิ๊ง แต่บอกไม่ได้อยู่ว่าในหรือนอกวงการ และข้อมูลที่ได้มา มีการพากันขึ้นคอนโดด้วย และยังเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย จากคำใบ้ทั้งหมด โซเชียลก็แห่โยงไปที่หนุ่มป๊อกภัสรกรสามีมาร์กี้ราศี เนื่องจากมีผลงานเพลงดังก้มต่ำ เนื้อเพลงติดท่อนว่าโยกซ้ายโยกขวา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อกระแสข่าวลือดังกล่าว เพราะฝ่ายชายรักครอบครัวมากๆ งานนี้โซเชียลก็บุกถามถึงกลางไอจีว่า เรื่องดังกล่าวไม่จริงใช่ไหม ล่าสุดมารีน่าบาเรนสเอกาน้องสาวมาร์กี้ ก็ได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวโดยได้ระบุว่า ข่าวโยงไปถึงครอบครัวพี่ตัวเองได้ไง ย้ำว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ทั้งคู่รักกันดี หวานเวอร์จนตัวเองยังเบะปาก พร้อมบอกเชื่อในตัวพี่สาวอย่างมาร์กี้ที่เอาสามีอยู่หมัด เป็นคนรู้ทันและฉลาด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ